สวัสดีครับ อยู่กับผมเสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่ง พามาดูอาจารย์กบทำทางลงชั้นล่างครับ วันนี้ โอ้ รถดั้มจอดรอกันอยู่เจ็ดคันครับ วันนี้วิ่งอยู่แปดคันครับวันนี้ รถดั้มแปดคัน เช่นเคยครับ ดูอาจารย์กบทำทางลงชั้นล่าง ลงชั้นล่างแล้วครับนี่ อาจารย์กบ เพราะว่าสระตื้นเกินไปครับ ดูไม่สวย นี่กำลังย่ำทางอยู่ครับ นี่เถ้าแก่คุมงานเองครับ เถ้าแก่ <laughs> ดั้มคันแรกจะเป็นคุณปู่ครับ NPR เครื่อง 185 แรง มาดูว่าจะขึ้นได้ไหม กับทางใหม่ ทางดินยังไม่แน่นเท่าไหร่ครับ เที่ยวแรก ดูว่าอาจารย์กบจะล้วงตรงไหนก่อนครับ เพราะว่าฝั่งนั้นออกน้ำ น้ำออก เอ๊ะ มีการเก๊กหล่ออีกครับอาจารย์กบ โอ้ ถ่ายให้พี่น้องดูไม่ทันเมื่อกี้ ยกนิ้วเก๊กหล่อครับ <laughs> วันนี้แต่งตัวเต็มยศเลยนี่ รองเท้า กางเกงใหม่ครับ รองเท้าผ้าใบ
เท้า 2,000
<laughs> รองเท้า 2,000 กางเกง 4,000 โอ้ อาจารย์กบว่ารองเท้า 2,000 ครับ กางเกง 4,000 <laughs> ถูกใจอาจารย์กบครับ เฮฮาไม่เครียด อากาศร้อนก็พอแรงแล้ว เดือนนี้ก็น่าจะทำงานกัน น่าจะหยุด 1 วันครับ เดือนนี้ เถ้าแก่ว่าน่าจะหยุดวันที่ 28 ครับ เนื่องจากอำเภอบ้านกรวดเลือกตั้งเนาะ เลือกตั้งนายก แล้วก็ สท. เถ้าแก่หยุด 1 วันครับ ให้ลูกน้องไปทำใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ช่วงนี้ก็ทำงานลุยอย่างเดียวครับ ยิงยาวถึง 28 27 27 เย็นครับ สภาพอาจารย์กบวันนี้ก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ <laughs> เนื่องจากเมื่อคืนกลับบ้าน สังสรรค์กับเพื่อนฝูงนิดหน่อยครับ เช้ามาเลยยังไม่ค่อยเต็มร้อย <laughs> น่าจะเริ่มฟื้นแล้วครับ กบทำทางครับ <laughs> คลิปนี้ก็จะให้ดูยาวๆ แล้วครับ เอา มาคันแรก อาจารย์กบกดแตรเรียกแล้วครับ น่าจะขุดดินนี่ครับที่เหลือนี่ ให้เป็นรูปร่างสระก่อนครับ เอา ดูคันแรกครับ คุณปู่ ขึ้นได้ไหม ขับโดยตำรวจเจตครับ สิ้นเดือนนี้ก็จะไปรายงานตัวครับ ทำการฝึกตำรวจครับ ลูกชายเถ้าแก่สอบติดตำรวจ สิ้นเดือนนี้ก็ไปแล้วครับ ทำหน้าที่ ไม่ได้มาช่วยพ่อบริหารดูแลรถแล้วครับ วันนี้ก็ว่างครับ เมื่อวานน้องชาย ลูกชายคนเล็ก ปิดเรียนมาช่วยขับ วันนี้วันจันทร์เปิดเรียนครับ ตำรวจเจตเลยมาแทน ขึ้นไหวไหม อ๋อ รถแรงอยู่แล้ว ขึ้นได้ สบายมาก เอา ยำทางก่อนครับ โอ้ สบายสบายครับ นี่ โอ้ ขึ้นได้ ขึ้นได้ แน่นอยู่ ดินแข็งอยู่ ขึ้นได้ครับ เอ้า พามาดูครับ คุณปูดันตูดน้องใหม่ <laughs> เอ้า นี่ครับ โอ้ น้องใหม่ครับ น้องใหม่ทีมติดดินทรายครับ รถเปล่า <laughs> ยางรั่วด้วย เอาไปปะยางก่อนครับ ฝั่งซ้ายยางรั่ว รั่วยางหลัง เอา ถอยมาใส่ดินต่อครับ นี่ครับบรรยากาศ รถเยอะมากครับ วันนี้ แปดคัน โอ้โห เบาๆ ลูกพี่ เบาๆ
เส้นไหนไกลเคาะดูดิ เส้นนอกนี่ ตอนมีตังค์กินมา 100 ไหม กินก่อน
เอา
กินแล้วด้วยรถ
ใส่เพิ่มครับ
ใครมีติดตัว
ให้เต็ม
100
เอา ดูกันต่อครับ โอ้ กันกบละจนาบ <laughs> อู้ ใส่เยอะมากเลยครับนี่ โอ้ ยังไม่พออีกครับ เอา ฮะ <laughs> จัดกบว่าใส่ดินเยอะๆ <laughs> โอ้ โอ้ ไหวไหม ไม่ไหวครับ โอ้ ดูดินครับนี่ คุณปูขึ้นไม่ไหวครับ เอาไหม เอา เลย โอ้ เอารอบสองครับขึ้นไหวไหม เอาทำไมเสียงมันสะดุดอย่างงี้เหรอ เอา ผ่านไปแล้วครับคันแรก ใครคันต่อไปจ้ะ เอามาดูคันที่สองครับ รถป๋าชม คันเร่งครับนี่รอบเร็ว <laughs> ดูครับจานกบ โอ้ ดินนี่เปียกนะครับนี่ค่อนข้างจะหนัก ดินเปียกๆอยู่เลยครับ เอามาดูแคนเตอร์
ค่อยทำพูดเลยไป
<laughs> ปลาทอยตุยนาจ้ะ <laughs> เอา มาดูครับ คันที่สอง คันต่อไปก็จะเป็นฟาลั่นครับ ถ่ายให้พี่น้องดูแบบยาวๆเลยคลิปนี้ <laughs> เอา ทางนั้นก็จะเป็นดัมซิ่งนนดินแดงครับนะ พี่นาย ถ่าย YouTube ให้พี่น้องได้ดูครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนเลย ร้อนมากเลยครับวันนี้ เหงื่อไหลย้อยเลย รถป๋านี่กระบะใหญ่นะครับนี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ใส่ดินจะเยอะกว่าเขาครับ ก <laughs> ระบะใหญ่ ใหญ่ไม่พอยาวด้วย รถป๋าจะขึ้นไหวไหมครับนี่ รอบเร็วจัด หลังถนนตามไม่ทันครับ <laughs> ในโบป๋าบอกยอมแพ้ครับ แต่หลังถนนป๋าสู้ตายครับ โอ้ จารย์กบดะจนาบ โอ้ ยังไม่เต็มอีก <laughs> จารย์คนดะจนาบ <laughs> โอ้ โอ้ มาดูครับ แคนเตอร์ โอ้ ลั่นเหมือนกันครับนี่ อ่ะ ผ่านไปแล้วครับ คันที่ 2 โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ